วันนี้กี่กี่ตัวแล้วฮะโดนมา
ตัวนี้ตัวที่สามครับ
อ๋อ
มือครับจับมือครับ Big Monkey grouper
สีเป็นหัวลายนะโดยไต๋อ๊อฟนะครับอ๋อ
ได้ครับ
ไม่เหม็นด้วยฮะ
โอ้ย วันนั้นโหล
ไม่แทงเก่งนะอย่างเงี้ย ไม่นับความใหญ่นะ มานับตัวนะดอกดำครับอ่าถือหน่อยครับ ดอกดำครับนะฮะวันนี้ทำการเกษตรหรือเปล่า อ๋อคุณยก โอ้ย โอ้ย สวัสดีครับ Longlay Channel วันนี้ ออกตกปลากันทะเลภูเก็ตนะครับ เจอวิวนะครับนี่โรเบิร์ตนะครับ นี่วันนี้เราได้รับเกียรติจากโปรจากทับละมุนะฮะไต๋อ๊อฟนะครับ โอ้โห
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
โอ้ยลงลิขสิทธิ์นะครับ นี่โปรเจ้าพายุนะครับ
เปียกหมดแล้วครับ
มาเมื่อไหร่
ตลาดล่างครับ
เปียก
ใหญ่ทุกแรงครับ คนคนนี้ใครนะครับคนเนี้ยไออะไรนะ
อ่าเด็กเรือมือหนึ่งมือหนึ่งจิ๊กกิ้งภูเก็ตเหรอ
มือหนึ่ง jigging ภูเก็ต
มือหนึ่งจิ๊กกิ้งภูเก็ตแชมป์แชมป์
แชมป์ภูเก็ตแชมป์โอ้โห แชมป์ jigging ภูเก็ตนะครับโอ้โห
เจสปลาตัวแรก
โอ้โห
ดูนะครับแตกขาวมาแล้วครับ
ได้ขาวแล้วนะครับ
แตกขาวมาแล้วครับ
เดิมนะครับ คนนี้มาเมื่อไหร่นี่ไม่ต้องห่วงเลยครับ มาแน่นอนครับ
ใจไว้ใจได้
ไว้ใจได้ครับ อ่า เดี๋ยว ลองดูนะเป็นไง
ปลาตัวแรกได้แล้ว
ปลาตัวแรกได้แล้วนะครับโอเค เจอกันครับผมไต๋อ๊อฟตั้งใจมากเลยครับวันนี้
ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองนะครับ ยังไม่ถึงหมายนะครับตัวที่สองครับ ได้ใช้ได้
ตกปลาภูเก็ตสนุก
สนุกนะนี่แชมป์แชมเปี้ยนแชมป์แชมเปี้ยน เชื่อค่อนข้างสวยครับวันนี้ ดูครับกินหรือเปล่าครับ อ่า
slow pump ครับ slow pump slow pump
ลอง ใหญ่ไหมครับตัวนี้น่าจะมีไซส์
ได้ครับพอได้พอได้สนุก
พอได้สนุกนะ
เหมือนไม่ใช่เหมือนไม่ใช่ดอกเลยหัวลายเนี่ย
หัวลายเหรอเออไม่แน่
โอ้ย
หัวลาย
วันนั้นโหลย
มันสู้เว้ยมันสู้เว้ยพอมันขึ้นมามันสู้เว้ย
เอาที่ไม่เข้าไปข้างในนะผม
มาตกโชว์คนภูเก็ตเลยไงครับเนี่ย
เชื่อเด้อ
เปิดเบียร์ครับเปิดเบียร์
เปิดเบียร์
ตามตามกติกาครับ
ไอ้ยาเชื่อก็บอลเฉย
เออ
ค่าตลาดล่างครับ
ตลาดล่างอยากได้อย่างแรง
ค่าตลาดล่างแล้วก็ค่าเอ่ออะไรนะ
บอลบอลเอา
แชมป์แชมป์แชมป์
แชมป์ภูเก็ตแชมป์ภูเก็ตครับ ไปครับหัวลายใหญ่ครับ
เอาละ
โอ้ยใหญ่นะ
เอาไปแกง
เอาเติมหน่อยเติมหน่อย
ไม่ต้องเตะ
ยก
เตะทำไม
ยกผมมา
โอ้ใหญ่เว้ย
เข้าไปได้
สีเงินหัวลายฮะโดยไต๋อ๊อฟนะครับอ๋อ
หรือว่าเราทีนี้มันมา
จิกข้างเรือสินค้านะครับ
บนหัวเลยบนหัวเลย
หัวเลย
Headshot อะไร
ส้มแล้วส้ม
ส้มไหม
Last one on the
ส้มไหม
ส้มแล้ว
อุ้ยส้มไหม
ลิงใหญ่ลิงใหญ่
Last one on the big monkey grouper.
อันนี้อันนี้เขาเรียกพญาวานอน
ไปอีกรอบลงเหยื่อดีกว่า
พญาวานอนนะครับเก๋าลิงครับผมอ๋อ
Last one on the big monkey grouper.
แชมเปี้ยนภูเก็ตนะครับเดี๋ยวรอเขาเขาใช้เหยื่ออะไรนะครับไหนดูดูเหยื่อจิ๊กจิ๊กอะไรนะฮะเนี่ย
Slow jigging
slow ฮะ
ใช่ครับผมทำเองนะครับ
โอ้
ไทยครับ สายพกครับ
ไฟห้าตานะครับโอ้มือไหนดมดมมือนะมือเหม็นเลยฮะโอ้โหเหยื่อจิ๊กห้าห้าตัวนะครับ
Slow jigging
โล
Number five. โอ้ big
โอ้โหโอ้
เนี่ยสองตัวบอกแล้วสองตัวบอลเดี๋ยวที่พี่เริ่มรู้แล้วมันทาง
ทางของเขานะครับวันนี้เก๋าลิงนะครับ
ตัวเลย
โอ้ยอดครับ
แต่วิดีโอด้วยเหรอ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
หาย
โอ้ไม่ยอมแล้วครับโอ้ภูเก็ตครับ
ทำอะไรทำอะไรท่าอะไร
โอ้จะถองจะถอง
เอาส้มตัวโลสองโลทำไมต้นหอมเลยอ่ะโอ้ยคันแค่นั้น
รู้ได้เก๋าส้มใช่เก๋าส้ม
ไอ้ดอกไม่เกินสองสามโลแล้ววะเดี๋ยวเก๋าเพิงมาซ้ำไปนู่น
เพิงเว้ย
อะไรวะ
โอ้ยลอยเว้ย
โอ้
โอ้ยสู้ไม่ได้เว้ยวันนี้สู้ไม่ได้
โอ้ เพลิงครับกับเพลิงครับ มีของแน่นอนครับแถวนี้ครับ
นี่แหลงเลยนะ
เอาไปเจียไหมนะอันเนี้ย
เจียให้มันแหลมใช่ไหม
ใช่
แทงสุดแค่ไหนครับ
แทงเข้าไปแค่กระโหลกมันเอง นี่ซีดเลยเห็นไหม
โดนแล้วครับโดนแล้วครับเปลี่ยนสีแล้วครับ
โอ้ใช่
โอเคจิเมะบายไตออฟนะครับ
อย่างนี้เนื้อจะเด้งไหม
ไม่เด้งอ่ะ
เปลี่ยนสีนะครับเพราะแล้วไตแทงเก่งใช่ไหมอย่างเงี้ย ไตแทงมาเยอะหรือยังครับ โอ้ เคจิเมะ
มีดมาตัดนี่
เออมีดมีด
มันจะมีไขตัวหนึ่งที่ว่าเป็นข้อกระดูกกลางนั้นกดลึกๆให้โดนข้อตรงนี้นะ
อืม
ไป
เรียบร้อย
ไปหมายเดิมไหม แช่ไว้
โอเค เรียบร้อยนะครับ
แล้ว
อืม
นี่นี่คันเอ่อสโลบัมครับ
นี่ โอ้
คันสโลบัมครับ
มาแล้วครับ ลงรูแล้วครับ
อ่อนแออีกแล้วอ่ะ
โอ้ขาดหยัดแหมเรียบร้อย
ตัวใหญ่โว้ย
นี่คันสโลบัมครับเอ่อสายของ มิสเตอร์ทัพครับแมสแตด
เม็ดแตกนะครับ นะฮะ พา คนมาตกโชว์ครับปลาอะไรครับเนี่ย
ด้านเขา ปลาเก๋าครับปลาเก๋าปลาเก๋า
เก๋าใช่ไหมฮะ
โอ้โห
เออ
อะไรวะมีปัญหา
อย่า
มันมุดลงมันมุดไปเลยอ่ะ
อย่าพาเด็กๆมาตกปลาอย่างนี้น่าเบื่อจริง
ฮะ
เขานับตัวนะไม่ได้นับความใหญ่นะ เขานับตัวนะ
อะไรนะ
เขานับตัว
โอ้ยชนะแล้วเวียน
เออเรียกอะไรนะเออแชมป์แชมป์แชมป์อะไร
แชมป์
จริงไง
แชมป์ ลูกดอกครับ ทูกิโล ทูกิโลโอเค good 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 นี่เจ้าของแบรนด์อะไรนะครับ อุปกรณ์ตกปลาเพื่อการเกษตรนะฮะวันนี้มาทำการเกษตรหรือเปล่า มาแล้ว
โอ้โหตัวใหญ่เว้ย
มิสเตอร์เล็กมิสเตอร์เล็ก fish
โอ้ นี่ก็
no lock no lock
โดนอีกแล้วครับโดนสองคันแล้วครับ
มิสเตอร์เล็ก fish fish on no lock no lock fish
มิสเตอร์เล็กโด ดอกน่าจะดอกเหมือนกันนะครับ
ยืดเลยถอยนะ บอลทุกคน
สองคันแล้วไตออฟกับ โปรบอลนะครับ โอ้ ไหนไตว่าไงครับ fish
Fish no lock
โอ้โหล็อกนะครับ อ๋อมาแล้วเห็นขาวๆแล้วครับผม
ธรรมดาแบบนี้
แมว
ส่วนมากจะลอยขึ้นมาแล้ว
หนึ่งดอกครับ แน่นอนครับ ดอกดำครับผมดอกดำครับ
โอ้ยดอกดำเว้ย
โอ้ย ดอกดำครับอ่าถือหน่อยครับ ดอกดำครับหนึ่งตัวเก๋าดอกดำนะครับ อ๋อปูบอลนะครับ โอเคเดี๋ยวดูคันหลังต่อคันหลังต่อ
ปล่อยกลับมาคาบที่นี่
มีไตออฟไตออฟเป็นอะไรครับตัวนี้
อะไรวะ
โอ้
เอ่อคัน slow bump ครับ
ลงน้ำปลดเดี๋ยวถ่ายคู่ถ่ายคู่ถ่ายคู่หน่อย
เอ่อสาย คัน slow bump ครับ
อ๋อครับผม
สายเอ่อมัสตาร์ดครับ
ตัด
รอกเอ่อ เชียอะไรวะอ๋อแอคคูเลตครับ
เอ็กคูเลตครับไตอะไรครับ
ไตวิวครับ
ไตออฟครับไตออฟอัดครับ
ไตวิวครับ
วันนี้กี่กี่ตัวแล้วฮะโดนมา
ตัวนี้ตัวที่สามครับ
ไม่ใช่โดนมากี่ตัวฮะเสือเสือเสือ
ลอกเหรอ อุ้ย
สนใจมากเลย
โอติ๊บ เบ็ดเต๋อหน่อยครับโอติ๊บ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมให้ครับ
เบ็ดเต๋อก็บอลมาเต๋อนะ
มามา
โอ้ลอยไปแล้วครับผม
ดอกทองครับดอกทองครับ
ดอกหรือเปล่าดอกเหมือนเดิมครับโอ้ใหญ่ครับผมใหญ่กว่าเดิมนิดหน่อยครับโอ
ไม่ใช่ครับ โอ้
้
ยไตออฟ
โอ้ยไต่ออฟครับ
สุดยอดจริง
อ๋อ
พี่เล็กครับ
โอ้
ไอ้เหี้ย
ไอ้ยา ดอกครับตัวที่สอง โอ้ อ๋อ
จับมือครับจับมือครับ
มือครับไป อ่าไหนครับยกหน่อยครับ หนึ่งดอกแดงหนึ่งดอกดำ อ๋อคู่ยกยก
โอเค
เอาแล้วครับ กินอีกตัวแล้วครับ
วิวันดู พี่เล็กว่าเลย
ตอบหน่อยตอบหน่อยอัดอยู่อัดอยู่
พี่เล็กพี่เล็กว่าไปดิ
ไอวิวอัดอยู่
พี่เล็กว่า มั่วทีเนี้ย อย่าทำไมโอ้ย หายพันเหลา ตัดสายพีเลยพี่เล็กทำไมไม่ตัดสายพีออกเล่า อย่า เฮ้ย อย่าเรื่องแค่นี้ตัดสายพีก็ได้
กูทำไม่ถูกแล้วนี่
ชนะเว้ยพี่จะได้เว้ย
ถ่ายรูปก็เรียก
ถ่ายก่อนนะนุ่นถ่ายก่อนนุ่น
เว้ยจะได้เว้ยพี่เว้ย
นุ่นถ่ายก่อนเร็ว
ร้อยกว่าโลพี่เว้ย
ถ่ายข้างบนก่อนเร็ว
โอ้ยโอ
โอ้ย้
ยโอ้ยไตวิว
ถ่ายยกยกก่อนยกก่อนยกก่อน มาแล้วครับ
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปเต้นอยู่เลยนี่นี่นี่ เฮ้ยบอลจับหน่อย
จระเข้
นะ เฮ้ยอัพนี่อัพ
ดู
ยกเข้ามือ
ไปครับไปครับยกเลยครับ โอ้โห โอตีฟครับมาแล้วครับ ออกมาแล้ว ใหญ่ไหมมาท้ายเรือเลยมาท้ายเรือโอ้ย
โอ้ยดอก
ทำไมหัวกระดิกอย่างนั้น
โอ้ยดอกหัวสะบัดเลย
ทำไมสั่นอย่างนั้น
หัวสะบัดเลย
เอ้ยดอกไม่กดแปลกๆ
จะถึงแล้วนี่
โอ้โหทูน่าครับโปทูน่านะครับล่าทูน่า โอ้โห
โอ้ยเย่ทูน่า
เป็นไง feeling
yes
โอ้ สายทอดเลยครับ
โอ้ยดูดูดูลอยแล้วลอยแล้วดอกลอยแล้วดู
เอาหัวหัว โอ้ย
เฮ้ยแม่งเอ้ย
ดิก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 เลยครับดิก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 เลยฮะ โอ้โห ยิ่งอยู่ยิ่งเล็กด้วยนะครับ โอ
เฮ้ยเอาปล่อยแล้ว
้ อ้าวหลุดโอ้โห บัดเลยนะครับ ไหนครับปลาอะไรครับ
ดอกไง
ไหนอ่ะ
เฮ้ยนี่อัดอยู่เห็นไหมดูมันกบหัวนั่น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 ้
โอ
ตอดหัวไปนี่
ดอกหลังลายหรือเปล่า
ได้ไง
โอ้ปั๊มไม่ขึ้นเหรอ
นี่หมุนขึ้นมาแล้ว
โอ้
เนี่ยเนี่ยตึกผิวน้ำยังไม่ลอยทีอ่ะ
โอ้ย
โอ้น่ะดอกกันน่ะตัวใหญ่
โอ้
อย่าดอกแพ้ โอ้ยตัวใหญ่ด้วยอ่ะ อ่า
อ๋อ
ไปแล้วเดี๋ยวยกขึ้น
ดูหน้าเอา
ดอกไอ้ทุน่าพื้นนี่ปะนี่
โอ้ย
โอ้สองสามโลอยู่ไอ้ดอกตัวเล็กเหลาไอ้ เล็กพอยกกันพอเหยี่ยวมันพลิกลงกัน กิน
นะ
อ่า
มันไม่พลิกว่ะ
ส้มไหมอ่ะ
ไม่รู้ ไม่เก่าส้มไก่ดอกตัวเล็กแค่ ทำท่าดุกดุกทีเดียวเองอะ
ขึ้นเลย เฮ้ยเฮ้ยน่าตกเหยื่อไอ้เล็กเว้ย
เฮ้ย
ฮะ
จริงไง
เออตกเหยื่อดีกว่านี่ นะ
อุ้ยเหี้ย
ส้มครับ
สองตัวไหมวะ
ไหนครับ
ตาท้ายไปเลย
ตาท้ายอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้สนุกดีไหมครับเป็นไงบ้างครับอ่าเดี๋ยวคนนี้เป็นไงบ้าง
เยี่ยมมากครับ
ไอ
รู้สึกประทับใจมากครับที่มาไต๋อ๊อฟ
เจอเป็นไง
ทับละมุเยี่ยมมากครับ
แล้วเป็นไงครับไต่คนนี้
ช็อตครับช็อตช็อตมากครับวันนี้ช็อตมาก
น่าจะโดนอะไรมาครับตัวโดนตัวไหนมาครับ
แต่แต่ฝีมือดีมากครับ
โอ้สุดยอดนะไอ้หนุ่มโผล่มานะครับอ๋อ
เอาเอาเอาไปพูดเลยนะครับ
สุดยอด สนุกมากครับวันนี้
เจอไต๋อ๊อฟเข้าไปเยี่ยมเลยครับ
ตั้งแต่แปดโมงเช้าครับ ลงเรือปุ๊บกินนะครับกินตั้งแต่หัวท่าเลยฮะโอ้กัดดีมาก
หมดถาดตั้งแต่บ่ายหมดถาดตั้งแต่บ่าย
หมดสารท่านแต่บ่ายครับสุดยอดครับนะอืม
ช่วงบ่ายนะครับ เอ่อ
ตลาดล่างครับตลาดล่างตลาดล่างครับ
ตลาดล่างครับ ช่วยกล่าวเลยนะครับ
หาไม่ได้
นานๆจะเห็นมันรั่วสักที
อ้าวเดี๋ยวเราที่กลับฝั่งกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมา ตามกันต่อไปลองดูครับเดี๋ยวตามชมในคลิปกันนะครับว่าเราเป็นยังไงบ้างวันนี้เราได้ปลาอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับได้ปลาพอสมควรครับ
ตกปลาตกตกปลาเรื่องเล็กครับเจอกับเพื่อนฝูงสนุกสุดยอดครับ
สุดยอดครับโอ้
ผมก็ไม่คิดจะตกปลานะครับผมคิดมากินเบียร์
Yes
เจอกันครับ